สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพาชมรถนะคะ พารีวิวรถจากน้องส้มนะคะ เต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรนะคะ สาวร้อยเอ็ดนะคะ มารายงานตัวกันแล้วจ้าสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ พี่น้องคะ โตโยต้า Vios นะคะ โตโยต้า Vios นะคะ ตัวนี้นะคะ กระจังหนาดุมากๆเลยนะคะ สีขาวนะคะ ตาไฟโฉบเฉี่ยวเหมือนเดิมนะคะ ตาไฟโฉบเฉี่ยวเหมือนเดิม สวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันก่อน นี่นะคะ มุมนะคะ มุมซ้ายนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พี่น้องคะ ตัวเนี้ยจะมาพร้อมกับแม็กนะคะ แม็กแบบนี้เลยนะคะ แม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ แม็กเดิมๆก็สวยแล้วนะคะ แม็กเดิมๆก็กินขาดแล้วนะคะ พี่น้องคะสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ ติดสติกเกอร์ของ ที อาร์ ดี ให้พร้อมนะคะ ติดสติกเกอร์ของ ที อาร์ ดี นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สีขาวคาดคาดดำนะคะ คาดดำตัดแดงนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังนะสำหรับคันนี้นะ ข้างหลัง เดี๋ยวสมให้เบิ่งภายในกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ นี่เลย ตัวนี้จะมีสปอยเลอร์ข้างหลังให้พร้อมนะคะ แต่งท่อมานิดหน่อยนะคะ เสียงเพราะมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ โอ้โห สวยอีหลี เดี๋ยวสมพาไปเบิงยางเบิงรอบๆคัน เดี๋ยวสมพาไปเบิงภายในนะคะ พี่น้องค่ะ พาไปเบิงภายในนะ ว่าคันนี้สวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆ ราคาไม่แพง ปี สองพันสิบสี่ นะจ๊ะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ พี่น้องคะ มาค่ะ เดี๋ยวส่งไปเบิงภายในแล้ว เดี๋ยวพาไปดูภายในกัน นี่เลย ชื้อเปิดมานะคะ เปิดมาพบกับแผงประตูนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เขาแต่งมานิดนึงแล้วนะเนี่ย คือแบบเป็นลายแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เดิมๆจากโรงงานทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงานทุกอย่าง พวงมาลัยสามก้านนะคะสำหรับตัวนี้นะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่ หุ้มตรงนี้ให้ด้วยนะ หุ้มตรงเกียร์ให้ด้วยนะ เป็นลายแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวส้มให้ดูภายใน อ่า ภายในนะคะ สวยจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนัง เอ้ย เบาะผ้านะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เป็นลายริ้วตัดนะคะ เป็นลายริ้วตัดขาวแบบนี้เลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่มให้ดูก่อน ข้างหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ข้างหลังก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะได้รถคันนี้ไปไว้ครอบครองนะคะ อยากจะได้รถคันนี้ไปไว้ครอบครองนะคะ ลูกค้าขาโทรหาน้องส้มได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ตามด้วย หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ถ้าอยากจะได้รถคันนี้ไปไว้ครอบครองนะคะ มีโปรโมชั่นอีกมากมายไว้รอลูกค้าอยู่นะคะ เพียงแค่กริ้งกลางเข้ามาหาส้มได้เลยนะคะ ได้รถสวยๆแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องส้มเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวร้อยเอ็ดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ